การอยู่ในคอมฟอร์ทโซน ชนะเหมือนแพ้ สบายใจ แต่ไม่เติบโต เป็นการชิลๆ หลั่นล้าไปวันๆ ทั้งที่ไม่มีอะไรใหม่ๆ ให้เรียนรู้แล้ว เพราะรู้หมดแล้ว เข้าใจถ่องแท้ ในวิชาทั้งปวง จนถึงขั้นบางประสบการณ์ ภาวะที่เกิดขึ้นไปไกลเกินกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะเข้าใจ ต้องขอขอบคุณจักรวาล ที่ถูกถีบกระเด็นออกจากคอมฟอร์ทโซน ในช่วงสั้นๆ อาจรู้สึกเหมือนเป็นผู้แพ้ แต่จริงๆ กำลังชนะ ต้องรู้สึก ต้องรู้สึกโชคดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะแท้จริงแล้ว นี่เป็นการก้าวสู่พื้นที่ใหม่ เพื่อการเติบโต ได้เติมเต็มองค์ความรู้ที่เหนือกว่า เก่งกว่า และแน่นกว่าที่เรามีอยู่ ในที่สุดจะมีประสบการณ์หลากหลายที่ทำให้เรารู้สึก รู้จริงยิ่งยิ่งขึ้นในการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น